อะจึ๊บ อะจึ๊บ อะจึ๊บอะจึ๊บอะจึ๊บยังไงยังไงจึ๊บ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 โอ้โห โอ้เด้งเด้งโอ้โหเด้งเด้งเด้งว้าวก็สำหรับคนที่จะเข้ามาด่านะครับบอกว่าผมเอาเปรียบชาวบ้านจะช่องมั่งแหละนะครับเกรียนคนนู้นคนนั้นคนนี้นะเป็นคอนเทนต์สิ้นคิดหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าห้องที่ผมเล่นนะครับเป็นห้องไม่โนนะครับคนในห้องทั้งหมดนะครับที่เข้ามาเล่นนะครับเขาจะต้องรู้อยู่แล้วครับว่าห้องนี้จะต้องมีการเกรียนเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะไม่ต้องมาเป็นห่วงแทนเขานะครับว่าเขาจะโดนเอาเปรียบหรือเปล่านะฮะ โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับวันนี้เรามากับมีด เอ จี บี นะครับเราจะมาวิ่งหนีมัมมี่กันนะครับคลิปนี้ผมจะทิ้งปืนทิ้งพก ปาระเบิดทิ้งไปด้วยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับอย่าเป็นมัมมี่พอนั่นไงกูว่าแล้วถ่ายทีไรกูเป็นมัมมี่ทุกทีเลยนะครับ โอเคเราก็จะทิ้งปืนทิ้งมีดอะไรเอ้ยไม่ใช่ทิ้งปืนทิ้งมีดทิ้งพกอะไรให้หมดนะครับเราใช้แค่มีดนะครับส่วนนิวเคลียร์เราเก็บไว้ระเบิดหัวมัมมี่เล่นนะครับผม <laughs> โอเคยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ถึงร้อยไลค์ด้วยแล้วกันนะครับเออโดนด่าเยอะมากครับคอนเทนต์แบบเนี้ยนะฮะ ตอนนี้วิ่งสำรวจ map ไปก่อนนะครับ โอเคตรงตึกเป็นนะครับ สะพานมีปะสะพานก็มีหนึ่งนะครับ โอเคสวยสวยสวย ตอนนี้รอคนโดนตบอย่างเดียวครับ อุ้ย เลี้ยวหลบทันครับเลี้ยวหลบทันอยู่ สวยครับผม โอเคเราจะเล่นอยู่บนนี้ก่อนนะครับแต่อย่าไปใกล้ๆตัวล็อกนะตัวล็อกนี่ผมแม่งโคตรเกลียดเลยอะแม่งเกลียดแบบหลายคลิปมากอะคือแม่งแบบล็อกอย่างเดียวเลยอะ ขึ้นมาแล้วครับไปดิครับรออะไรอะ เดี๋ยวอุ้ยไม่ได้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 เมื่อกี้ล่องหนอยู่นะครับ ข้างบนมีปะวะ โอเคเล่นตรงนี้แล้วกันนะครับ น่าจะปลอดภัยนะ เอานิวเคลียร์ไปกินก่อนเลย ระเบิดหูเพื่อนนะครับไม่ได้ปาใส่มัมมี่หรอกนะครับ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้ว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  เฮ้ยอ่ะขึ้นมาก็ลงดิครับก็รออะไรอ่ะเออก็ลงดิเออเออ นี่ผมจะโชว์ประสิทธิภาพความเร็วของมันนะครับ เป็นไงโดดข้ามตึกอุ้ยอย่างนี้ก็ไม่ดีนะครับอย่างนี้ก็ไม่ดีอุ้ยแม่งหลังมันคุยมาแล้วอ่ะ ตามมาดิเพื่อนก็ตามมาดิครับอุ้ยไอ้เหี้ย สะดุ้งเลย ใจหายใจคว่ำหมดครับทุกคน อะไรกันครับเนี่ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ยโอเคช่างมันนะเรายังรอดอยู่นะฮะจังหวะนี้อ่า เพื่อนมาเร็วเพื่อนมาเร็วเพื่อนมาแค่เพื่อนพอมันไม่ไม่ต้องตามมาเฮ้ย เอ้ามีไฟ support อยู่นี่หว่าทุกคนไม่ต้องกลัวครับ <laughs> เข้ามากินผมไม่ได้เราบอกเลยนะครับ คือชิวอ่ะคือชิวอ่ะมีเพื่อนกันให้อ่ะคือชิวเลยอ่ะ เอ้าเพื่อนไอ้เพื่อนแล้วเพื่อนเพื่อนทิ้งผมเลยเหรอ อะจึ๊บ อะจึ๊บ อะจึ๊บอะจึ๊บอะจึ๊บยังไงยังไงจึ๊บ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  ไปแล้วจ้า ชึบโดดเฉียงซ้ายเฉียงซ้ายเฉียงซ้ายอุ้ยพูดอะไรกูวะเฉียงซ้ายอู้ เอาดิเรายืนตรงนี้นะครับยืนตรงนี้นะครับ มาดิครับยิงแม่งเลยนะครับเอาไปหนึ่งเม็ดละกันเอาไปหนึ่งเม็ดละกันไม่มาเยอะแล้วเนี่ย เพื่อนไหวใช่ไหมเพื่อน ชึบชึบโอ้ยอ้าว ไปเร็ว ขึ้นตึกแล้วครับ <laughs> โอ้โหโอ้เด้งเด้งโอ้โหเด้งเด้งเด้งว้าวโอ้เพื่อนเพื่อนอีกรอบอยู่ใช่ไหมเพื่อน เออไปไล่ตัวนู้นไล่ผมไปแล้วครับไล่ผมไปแล้วครับอุ้ย อยู่ทำไมล่ะอยู่ทำไมล่ะครับ ตัวคอยตัวมันนี่ครับอย่างเงี้ย โอ้โหเสียวขาโคตรเสียวขาโคตรโคตร เอองงงง งงงงอะไรครับเฮ้ยคุณจะเอาผมมาละเฮ้ยเอามาละเฮ้ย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 ไอ้จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อะไรอะไรครับอะไรครับ นี่ไงฟันแม่งเลยนะครับ <laughs> รอดเว้ยโอเคครับก็วินแรกก็รอดนะครับเทพของ เอ จี บี อยู่แล้วนะครับผมมานะไม่ต้องแบบสงสัยนะครับถ้าผมจับ เอ จี บี เนี่ยจะรอดไม่รอดนะครับคือถ้าผมไม่ได้เป็นดัมมี่เนี่ยยังไงก็รอดนะครับ หรือไม่ได้โดนตัวล็อกอีกอย่างเนี่ยเอออุ้ยผมทิ้งผิดผมทิ้งผิด เก็บมีดก่อนเก็บมีดก่อน ปืนเราไม่เอานะครับเอาแค่มีด ชึบอะชึบอะชึบอะชึบโอ้ข้างบนสะพานนะไปสองเลยวะ เพื่อน เออเออ อะไรครับ มาเปลี่ยนเป้าหมายให้ผมเฉยเลยเฮ้ย อะไรครับคุณอะไรครับคุณมันตกไปยังวะ ตกไปแล้วนะ ถ้ามันเป็นกดล่องหงล่องหนผมเห็นนะเว้ยไม่ได้ตาถั่วนะครับ เดี๋ยวนิวเคลียร์จะใช้ตอนนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ตอนที่แบบมันรวมกันเป็นฝูงอะนะใช้นิวเคลียร์ปลานะครับ หูแตกกันทั่วหน้าแน่นอนนะครับบอกเลยนะครับเพื่อนขอปืนไฟได้ปะ มีใครพูดอะไรปะวะ เปิดเสียงอะไรนะ เรียบร้อยครับ เฮ้ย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 มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแล้วเพื่อนมึงยิงมาทำไมทางนี้ล่ะเฮ้ย โอ้หลังมาแล้ว อุ้ยอุ้ย โอเคขึ้นมาครับ มีตัวตามมาปะวะไม่มีนะครับ ขึ้นมาวะมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว อุ้ยที่บาดแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห อุ้ยเอากูหยิบมีดอะไรเนี่ย หยิบโดนมีดอะไรครับเนี่ย ชึบ อุ้ย อะไรยังหนีได้อ้าว อุ้ยอุ้ยโดนกระดิ่งตบยังหลบได้มาดิมาดิ เอ้ยอะไรอะไรของคุณอะไรของคุณอะไรของคุณอุ้ย ยังมันมีคนเยอะเลยสัตว์ โอ้โหกูนี่ลงเลยนะครับ <laughs> จะไปทางไหนได้มั้งเนี่ยอุ้ย มาดิก็มาดิตามทันบอกเฮ้ยเออตามไม่ทันก็ตามไม่ทันถ้าอยากกินกันก็ตามไม่ทันนี่ แล้วผมไปเก็บโดนมีดเลยมาวะเดี๋ยวเขาลองปลาดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้าเฮีย ไปกดโดน X เฉยเลย โอ้ทุกคนเมื่อกี้ไปกด X เฉยเลยนะครับไปกด X ส่งดอกไม้อ่ะเออผมจะกดตัวอื่นไงนะครับ ไม่นิ้วนิ้วไปโดนนะครับโอ้โหชิบหายเอ้ยนะครับ เซ็งเลยนะครับ วายวายเป็นเหรอเป็นก็ฟันนี่ครับ อุ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเรื่องนะครับพวกเนี้ย ล่องหนอยู่ข้างหลังนะครับมัมมี่ยังมีสองตัวนะ มัมมี่อยากต่อยคุณ <laughs> บอกเลยนะครับว่าคลิปนี้นะครับฝากทุกคนนะครับกดไลค์กับผมหน่อยแล้วกันนะฮะเพราะเวลาผมโดนด่านะผมโดนด่าคนเดียวนะครับเออกดไลค์เป็นกำลังใจกับผมหน่อยนะครับ อ๋อ เดี๋ยวรอมัมมี่เป็นเยอะๆนะครับเราจะไปวิ่งล่ากันนะครับ อย่าไปเจอตัวล็อกก็พอแล้วนะฮะจริงๆอ่ะ เจอตัวอะไรก็ได้แต่ไม่เอาตัวล็อกอ่ะนะครับ <laughs> ตัวแม่งเหี้ยตัวแม่งโกงเกินตัวล็อกอ่ะ มาแล้วเพื่อน มาแล้วเพื่อน มาแล้วเพื่อนมันมาแล้วเพื่อน อุ้ย โอ้โหแม่งเดินติดอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับเมื่อกี้ ตอนนี้สะพายยังไม่มีคนอยู่ใช่ไหม ไม่ใช่ตัวล่องหนแม่งเนียนอยู่นะไม่เอานะครับ ลงไป ลงไปลงไป โอเคตรงนี้ไม่มีนะครับ มันมาแล้วสิท่า มันมาแล้วนะครับอุ้ยตัวล็อกตัวล็อกตัวล็อก ไม่ได้แดกไม่ได้แดกครับไม่ได้แดกครับบอกเลยนะครับ อุ้ยอุ้ยเอ้า
ไอสัตว์เอ้ย เจ็ดเป็ด
ทุกคนเชื่อผมไหมครับว่าตอนนี้ผมจะเป็นมัมมี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับจากการคาดเดาของผมนะผมมั่นใจนะครับ ว่าตอนนี้ผมต้องเป็นมัมมี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไว้ทุกคน อ่ะเห็นปะ คือมันเดาง่ายมากนะครับคือมันมีหลักการเดาอยู่นะคือแบบถ้าคนเล่นบ่อยๆเนี่ยคุณจะรู้นะครับว่าตอนไหนคุณจะเป็นมัมมี่ไม่เป็นมัมมี่นะครับ ผมดูทรงแล้วตอนนี้มัมมี่น่าจะชนะว่ะ นะครับโอ้คงแบบ อืมยิงไม่มองหน้ามองหลังอะไรเลยนะครับ คงต้องแบบว่าทำใจแล้วแหละนะครับ คนไม่น่าชนะแล้วว่ะ ไอ้คนนี้เขาผิวว่ะเขาผิวว่ะคนเนี้ย ผิว <laughs> โอเคเพื่อนเฮ้ยเพื่อนออกดิเพื่อนอย่าขวางดิเฮ้ย อย่าขวางดิเฮ้ย เอ้า นี่มันยุคไหนแล้วครับมัมมี่มาขวางกัน อะไรกันครับเนี่ย สวยครับผม ไป ไปครับ <laughs> อยากเล่นอีกเกมหนึ่งนะเว้ยอยากแว้นอีกสักเกมหนึ่งอ่ะมันยังไม่สะใจเลยอ่ะผมตายโง่มาสองสามตาแล้วเนี่ย ชนะแล้วนะครับมัมมี่นะครับโอ้จบไวมากเลยคลิปนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์แชร์ subscribe กับผมด้วยกันนะฮะ ฝากกดไลค์ผมด้วยแล้วกันนะครับคลิปเนี้ยขอสักร้อยไลค์นะโอเคสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจุ๊บจุ๊บ